สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และฉันว่าตอนเนี้ยฉันก็ไม่ได้รักมันแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดูปากนะคะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พูดแล้วแบบ พูดแล้วปากเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย ปากแบบ ว่าแล้วปากเบี้ยวค่ะพี่น้อง ปิดปากเลยแล้วกัน
ไม่ได้เสียใจอะไร
เอ้าเจมึงคืออัดเหลืองแถวกลัวกูสิถาม
เอาเดี๋ยว
กลัวกูสิถามเหลืองใส่วิเทียนเหนือมันบ่แพงบ่
นี่จะหนึ่งปี
อุ้ยคือดีว่ะเว้ยคือดีแท้บ่แม่นจ้างแท้ซะ
ยังไม่นอนเหรอ เจ็บไหมเจ็บมากๆเลยค่ะ <laughs> ถอนข้างเดียวนะคะ
เจมึงเห็นเหลืองพากูไปเด้อ
เห็นไหม
คือแกไม่ได้กินกับฉันใช่ปะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะปิด ปาก <laughs> เลือดเต็มปากเลยอ่ะ ถอนทำไมคะ พี่เจด้าจะทำฟันนะคะกลางพี่เจด้ายื่นนะคะจะได้ทำฟันค่ะ <laughs> แต่ลกจะของเองพี่น้องค่ะตลกจะของเอง โอ้ยเดี๋ยว
ชอบมานานแล้ว
ใจว่าใจเห็นหาพี่จากคือบ่อยอยู่หันนะ
ฉันชอบแกว่ะ
อยู่หันนะ
เอาทิชชู่
แวะมาก่อนนอนค่ะ ปากเป็นไรคะไปถอนฟันมาค่ะยาชายังไม่หมดฤทธิ์ค่ะ ยาชายังไม่หมดฤทธิ์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าจะได้มาพูดก่อน เวลาพูดเนี่ยปากก็เบี้ยวเหมือนกันอย่างเงี้ยพูดกับปากก็เบี้ยวเพราะว่าข้างนี้เนี่ยสั่งการได้ไม่มากนะคะยังไม่นอนอีกเหรอยังไม่นอนค่ะเมื่อกี้ตอน 2 ทุ่มกว่าเพิ่งมาจากถอนฟันนะคะ ปากเบี้ยว เอามา ข้างนี้สั่งการได้ไม่มากนะคะทรมานไหมจ๊ะโอ้ยพี่น้อง <laughs> ทรมานสุดๆพี่น้องคะเจ็บก็จะตายเนี่ย พี่จะได้อ่านหน่อยให้ค่ะ ปกตินอนกี่โมง
ไม่เคลียร์พรุ่งนี้
ปกตินอนประมาณตี 1ตี 2ค่ะ เจ็บมากไหมคะพี่เจด้าหนูก็ จัดเหมือนกันเจ็บค่ะ
คุณดนัยเป็นคนเดียวในโลก ที่รู้ว่าแม่ฉันเป็นใครแล้วก็อยู่ที่ไหน
ต้องของ
คุณดนัยเป็นกรรมกรเพื่อนสนิทคนเดียวของพ่อคุณ แล้วเขาขู่คุณด้วยเรื่องนี้เหรอ
กลัวมากเลยไม่ต้องกลัวค่ะปากเบี้ยวแล้วค่ะ
ใช่
แล้วนึงนะ
ผมเข้าใจแม่
คุณผู้ชมแป๊บนึงนะ
ผมเคารพการตัดสินใจของคุณ
<laughs>
ผมจะไม่บอกใครเรื่องนี้ เราจะสู้ไปด้วยกัน
พูดไม่ค่อยได้แต่อยากมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟัง
ผมสัญญา
ยังไม่รู้เรื่องสีเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่แน่ใจนะคะ ต้องถอนกี่ซี่คะ ของเจด้าทั้งหมดเนี่ย4ซี่ แต่นะจริงๆนะ น่าจะเป็น6ซี่ค่ะ เพราะว่าข้างล่างต้องเอาออกประมาณอีก4นะคะ ปิดปากไว้ เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยมันเสียบุคลิกนะคะ จะกลายเป็นเจด้าปากเบี้ยวนะคะ สวัสดีค่ะ หนูมาทันเปล่ามาทันค่ะ
ดูเองดีกว่า
สู้ๆนะคะ อดทน
ทำไมล่ะคะ
เนี่ยนะข้างนี้
คุณแม่ไม่ไว้ใจไลล่าเหรอคะ
ยาชายังอันนี้อยู่
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูก แม่เพียงแต่คิดว่าเผื่อคุณพ่อฟื้นขึ้นมา
คุณหมอบอกว่า
จะช่วยเจล่าได้ไง
ปวดฟันไหม ตอนที่ถอนอ่ะ ปวดไหม ตอนที่ถอนไม่รู้สึกอะไรเลย หมอถามว่าปวดฟันไหม เจด้าบอกว่าไม่ปวด แต่หมอบอกว่าหมอปวดแขนแล้วนะคะ
ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะ
ฟันแน่นมาก
คนในครอบครัวเดียวกัน
จำได้ค่ะ
จริงใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ดูสิ
เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
ปกติก็เป็น
ถึงสามารถ
คนฟันสวยนะ แต่แค่กรามยื่นนะคะ
ครอบครัวของเรา ขนาดต้องกล้าฆ่าคนที่มาทำร้ายคุณพ่อกับคุณแม่
สวัสดีวันนี้มาดึกจังใช่ค่ะ อยากมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
พ่อและคุณแม่
ว่า วันนี้ไปทำอะไรมา
คุณแม่คะ เจล่าเป็นห่วงคุณแม่นะ
คนเจ็บมันปวดอีหลีพี่น้อง
กลัวว่าคุณแม่จะเป็นอะไรไปอีกคนนึง คุณแม่ต้องพักบ้างนะคะ
มันปวดฟัน
จ้า เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้แม่ขอดูพ่อก่อน ถ้าพรุ่งนี้พ่อยังไม่ฟื้นขึ้นมา แม่จะผลัด
พี่เคยคิดจะดัดฟันไหมคะ แต่ก่อนไม่เคยค่ะ เดี๋ยวนี้เคยค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังจะดัดค่ะ ตอนนี้กำลังจะดัดนะคะ รับเรื่องนะ เลือดไหลตลอดเลยอ่ะ โอ๊ย
これ、倉庫になりそうだからチェックしといて。
ลำบากสู้ๆค่ะ พี่ไปโรงเรียนกี่โมงคะ พรุ่งนี้ไปโรงไม่พรุ่งนี้ไม่ว่าจะไม่ไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่า
ありがとうございます。
กินแจ่วบองไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยแมนพี่น้องคะสิเสียดายสิบ่ได้อันพากันกินแจ่วบอง สิบ่ได้กินแจ่วบองอีกหลายมื้อเลยเด้นี่
ไม่เคย
ตอนแรกบอกว่าคุณหมอบอกว่าเจด้าถอนทั้งหมด4ซี่ค่ะทีนี้เจด้าบอกว่าอ๋อโอเคค่ะแล้วทีนี้พอเข้าห้องเนี่ยเข้าห้องหมอบอกว่าเดี๋ยววันนี้ขูดหินปูนแล้วก็ถอนให้2ซี่ก็พอแล้วเอ้า ทำไมถอน2คะทำไมไม่ถอน4เลยอยากถอน4ค่ะ นั่นแหละแต่พอกลับมาบ้าน2ซี่ก็จะตายแล้วค่ะนะคะ <laughs> สิตายแล้วพี่น้อง2ซี่
はい。
มาดูทันไหมมาทันค่ะ จะพยายามพูดปากกว่า <laughs> จะพยายามพูด ปากกว้างๆ ข้างนี้เนี่ยชาแล้วก็แข็งไปหมดเลยเนี่ย พิมพ์อะไรมาเอ่ยพิมพ์อะไรมานะคะ โซโซค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณจริงๆนะคะ
เก่งขึ้นมากเลยนะเอริจัง
ありがとうございます先生。
มาญี่ปุ่นทั้งที ไม่คิดจะมาเยี่ยมอาจารย์เลยหรือ
ตั้งใจว่าจะมาหลังทำธุระเสร็จค่ะ ไม่คิดว่าอาจารย์จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลเรื่องเหล็กไหล
มาดูทันไหมสงสัยจะไม่ทันทันค่ะทันอยู่ค่ะทันอยู่พี่เจด้าอายุเท่าไหร่อายุ17ปีค่ะ ขออนุญาตปิดปากไว้นะคะเพราะว่ามันมีความ ปากเบี้ยวอยู่นะคะตอนนี้
でも誰も
พี่น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
存在しないんじゃないかって。でも
ส่งหัวใจมาเหมือนกันเลยค่ะจ้า น้องส่งหัวใจมานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีจ้าคนงานสู้ๆจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพี่จะได้อดทนนะจ้า หายปวดฟันแล้ว จัดส้มตำจัดแน่ๆค่ะพี่น้องคะจัดแบบจานใหญ่เดี๋ยวสิจัดอันนี้ให้น้ำนะคะเดี๋ยวสิทายอันนี้ให้เบิ้งนะคะ ลาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะนะคะหายไวๆนะคะขอบคุณค่ะเจ็บมากไหมเจ็บตอนนี้เจ็บอยู่นะคะ พี่ดู ช่องอะไรคะตอนนี้ดูช่อง3ค่ะพี่ของพี่เจด้าอยู่ช่อง3อยู่นะพี่เจด้าเล่นโปเกมอนเปล่าพี่เจด้าไม่เล่นเกมนะคะพี่เจด้าไม่ชอบเล่นเกมเท่าไหร่นะคะ พี่เจด้าไม่ค่อยชอบเล่นเกมนะคะ เหมือนกันเลยเพิ่งไปถอนมาปวดมาก ใช่ ทำไมพี่จะได้ไปถอนฟันคะพอดีเพิ่งมาค่ะอดทนค่ะพี่เจด้าจะจัดฟันนะคะลูก กรามพี่เจด้ามันยื่นนะคะเห็นไหม กรามตรงนี้เนี่ยมันยื่นนะคะก็เลยจะจัดนะคะดึงเข้าเล็กน้อยนะคะ แต่ฟันไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นที่กราม นะคะ เห็นไหม
エリちゃんまだ戻ってこないの？
แต่จริงๆไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่อยากตอแหลเฉยๆค่ะคุณลูกค่ะอยากตอแหลอีเจด้าเนี่ยมันมักตอแหลพี่น้องค่ะ
大丈夫？
มักดัดจริตนะคะ
私
อายน้องเจด้ามาแล้ววัน <laughs> หายวันเร็วๆนะคะโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมีค่ะนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะมาทันไหมคะพี่เจด้ามาทันค่ะ มาทันเด้อมาทันอยู่มาทันอยู่ หิวเข่าจะได้ตอนนี้นี่หิวเข่าแบบแห้งพี่น้องคะแต่ว่าคอยทำ
超電子が存在しなかったらどうする？
แต่มันหน่อย แต่ว่ากินอะไรไม่ได้เลยปวดมาก ปากแห้ง ปากแห้งเจ็บแห้งบ่คะ เจ็บสำใดสำหนึ่งอยู่ค่ะบ่แห้งวันไหน
人には善と悪、二つの
หนูเพิ่งไปถอน ฟันมาเมื่อวานไม่เจ็บ
姿が見えてくる。
หมอมือเบามาก ตอนหมอถอนนะคะพี่เจ้าก็ไม่เจ็บเหมือนกันแต่พอหลังจากนี้เนี่ยพี่เจ้าเจ็บแล้วนะคะตอนนี้เจ็บ
開くことによって良い行いができ、真の世界に。
น้องเจด้าจะโมทำสวยแมน เราเป็นกระเทยนะคะเป็นเจด้าเป็นกระเทยเนี่ยต้องโมเยอะค่ะโมหน้าแบบเยอะจัดฟันแล้วกินอะไรไม่อร่อยนะ แสบคือเก่ากับพี่น้องแสบคือเก่าต้องกินให้มันแสบนะคะอาจจะเป็นช่วง2 เดือน3 เดือนแรกอาจจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ
偽りは消えてゆく。悟りを開くこと
แป๊บนึงนะ
良い行いができ、真の世界に導かれる。人には善と悪、二つの心。欲望を捨てると
สู้ๆหายไวๆนะคะส้มตำกับคอหมูย่างต้องจัดเยอะว่าค่อยอยากเลยพี่น้องค่ะน้องๆทุกคนนะคะอย่าพูดให้พี่เจด้าตะบะแตกนะคะ เดี๋ยวพี่เจด้าจะตะบะแตกนะลูกค่ะลูกอย่าพูดเลยนะคะอยากกินแล้วอยากกินหั่นอยากกินนี่อยากกินบัสสุกูจุยางแล้วนะคะ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะพี่เกิดที่อุบลค่ะแต่ว่าพี่จะมาเรียนอยู่ที่กรุงเทพได้ 4-5 ปีแล้วนะคะ3-4 ปีแล้วนะคะสู้ๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะดูข้างนี้ ดูข้างนี้ ฟันสวยอยู่แล้ว ข้างนี้ สวย สวยมาก <laughs> ควรเห็นโอนด้วยนะคะ
เคยไว้ใจให้ผมทำอะไรสำคัญสำคัญแกคงจะสะใจ ที่ตอนนี้ฉันกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ที่ไม่ต่างอะไรจากหมาข้างถนน
สู้ๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
พบโลกใหม่ของการเซลฟี่ 10 สิงหาคมนี้
พี่เจด้าดัดฟันกี่บาทมันก็ตกประมาณ30,000นะคะรวมๆแล้วประมาณ30,000นะคะ
ได้มือถือพร้อมซิมเปิดใช้ได้ทันที
รวมๆแล้วประมาณ30,000นะลูกแต่ว่าพี่เจด้าก็ค่อยๆทยอยจ่ายนะคะ
เรามีเครือข่ายคุณภาพที่มีสถานีฐานกว่า 58,000 จุดทั่วประเทศ
จะสวยแล้วอดทนค่ะ
การที่ดี
ไม่ค่ะลูกมันไม่สวยเสมอไปนะคะมันแลกมาด้วยความทรมานเลือดเลือดใช่ค่ะเลือด เลือดตอนนี้ยังมีเลือดในปากอยู่นะคะ แล้วก็มีความปากเบี้ยวแบบ มีความปากเบี้ยวนะคะ
ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้ตอนที่ผม
พี่อยู่โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยค่ะอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ความโชคดีในตำนาน มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เธอบอกผมว่า
ดื่มสิแล้วเจ้าจะโชคดี
ไม่เอาอะ ไม่ว่าที่ไหน ผมดื่มคริสตัลจากผู้ผลิตที่ได้รับการรับรองจาก NSF คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
ใช้จระเข้รีแพร์บอตา ใช้จระเข้แฟรงคิว
ไม่ขำ อยากให้ซีเรียส
จระเข้มาตรฐานอเมริกา
แดดแรงเหมือนดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ทำหน้าคล้ำจุดด่างเข้มต้องช่วยบำรุงและปกป้องด้วย Nivea Super Serum SPF 50 พลังช่วยลดเลือนจุดด่างดำพร้อมปกป้อง 50 เท่า หน้าดูใส ไม่คล้ำเสีย
ไม่น่าเลยเจด้าฟันก็สวยดีอยู่แล้วนะแต่ก็เข้าใจว่าอยากสวย FC ฮ่องกงใช่ค่ะเจด้าไม่ได้ ปากเบี้ยวเจด้าว่าอะไรไม่มีปัญหาอย่างเกี่ยวกับฟันเลยนะคะเจด้าไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฟันเลยนะคะฟันสวยฟันโอเคอันนี้ค่ะแต่ว่าคือกรามเจด้ายื่นค่ะกรามเจด้ายื่นเจด้าก็เลยแบบ บอกหมอว่าเป็นในจุดนี้แล้วทีนี้หมอก็บอกว่าโอเคต้องถอนฟันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะกรามเจด้ายื่นในตรงนี้นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าไม่จัดก็ได้นะแต่ต้องผ่าตัดใหญ่นะคะ อยู่ม.อะไรเหรอคะตอนนี้อยู่ม.6 ค่ะเป็นไรอ๋อจัดไปถอนฟันมาค่ะก็เลยปวดฟันนะคะ หนูไปใส่รูปโปรไฟล์มาแล้วนะโอ้ยน่ารักมากเพื่อที่อยากจะให้พี่เจด้าจำหน้าได้หนูก็ไปใส่มาโอ้ยน่ารักเป็นตาหักหลายจะสิอะไรพี่เจด้าจะสิจำหน้าได้เด้อลูกเด้อว่า อันขันย่ามาถามเทือนหน้าเทือนหน้าพี่เจด้าก็จังสิจำได้นะคะ จัดฟันมาแล้วต้องสวยมากเลยพี่เจด้าสดสวยของทุกคน พี่เจด้าไม่ได้เป็นอะไรกับฟันเลยนะคะจริงๆไม่ได้เป็นอะไรกับฟันอ่ะให้ดูข้างนี้ เข้าใจค่ะฟันมันโอเคค่ะฟันพี่ด้ามันโอเคแต่แค่แบบนี่ ดูการด้วยปกติคนอื่นเนี่ยมันจะตรงขึ้นไปใช่ไหมมันจะตรงแต่อันนี้คือมันยื่นออกมา เห็นไหม มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ นั่นแหละก็เลยแบบโอเค ด่วนเลยค่ะ แต่ก็ปวด <laughs> ปากเบี้ยวเลยอ่ะ เมื่อไหร่ยาชามันถึงจะหมดฤทธิ์น่ะมันคือมันนานมากนะ โซ่โซ่กินมาม่าเกาหลีให้ดูหน่อย แสบยันชาติหน้าใช่ใช่ ถ้ากินตอนนี้นะคะแสบ น่ารักอ่ะขอบคุณค่ะกินข้าวได้ไหม รู้ตัวค่ะพี่เจน่ารู้ตัวนะว่าไปแล้วกลับมามันจะกินข้าวไม่ได้ก็เลยซัดแกงหน่อไม้ไปแบบโอ้ยซัดกินไปคนเดียวกับคุณผู้ชมกินไปเยอะมากกินแบบเยอะสุดๆกินแกงหน่อไม้ไปคนเดียวนะคุณผู้ชมขานะคะ กินแบบโอ้กินหลายแห้งพี่น้องคะก่อนที่สิไปจัดฟันกินแล้วก็มาแปรงฟันแล้วก็อันเอกก่อนที่สิไปถอนแขวกินแล้วก็มาแปรงฟันแปรงหั่นแปรงหนีพี่น้องคะโอ้ยแบบ เลิศ เห็นแล้วเจ็บท่าสู้ๆแล้วกัน FC จากของเขาก็หลายๆเด้อขอบคุณมีค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะมาคอมเมนต์มาบอกมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ อยากมีพี่สาวแบบพี่เจด้าชีวิตคงมีความสุขสีสัน อ๋อพี่เจด้าก็มีมุมมืดเหมือนกันค่ะ พี่ ไปทำอะไรมาเหรอคะไปถอนแขวมากค่ะไปถอนแขวมากนะคะ ถอนแขวกับแบบปากเบี้ยวนะคะ อยากรู้ไหมว่าเบี้ยวยังไงเนี่ยเบี้ยวอย่างนี้เลย ฮัลโหลค่ะ <laughs> นี่เบี้ยวอย่างนี้เลย
ถึงขนาดพี่เขาเล่นฟุตบอลมาเดี๋ยวก็รู้จักเขา
ฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับชอบฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่า
เทพเก่าป่ะจ๊ะ
ตั้งนานแล้วครับ
เจ้าคือมาเบิ่งอันนี้
มันบ่เห็น
แต่น้องชายนี่แฟนคลับนะเนี่ย
ช่องซาช่องเจ็ดนั่น มันนี้วันเนี่ย น่าสงสารตัวแม่ของหน่วยให้ลูกสงสารพี่ดาด้าทำไม พี่ไปทำอะไรมาอ๋อตอบไปแล้ว เจ็บแห้งพี่น้องครับ เลือดไหลตลอดเลยอ่ะ หมอบอกว่าอย่าไปอันนี้มันอย่าไปบ้วนปาก อย่าไปบ้วนใหญ่แล้วอ่ะ แป๊บนึงนะ โอ้ยนะ เลือดกันไหลเขาเลือด เลือดกันไหลไหลพี่น้องค่ะ อยากสวยต้องอดทนค่ะแมนแมนแมน พี่จะเลิก stream สดกี่โมงพี่ไม่แน่ใจนะคะเมาม้อยไปเรื่อยๆเลยเนาะ
อู่สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แน่ใจนะ ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่อ่ะ แต่เขาว่าอู่เนี่ย ก๊อปรถระดับเซียนเลยนะ เอาไงจ๊ะ แล้วก็ไป
หายไวๆแล้วลงคลิปเชิญชิมให้ดูหน่อยนะคะ เป็นห่วงขอบคุณค่ะน้องด้าผิวดีดีดูแลยังไงเหรอมีโอกาสพี่จะถามละกันค่ะพี่ลองหลับตาดูสิเมื่อ ไหร่ที่พี่หลับตาพี่จะรู้ว่ามันมองไม่เห็น จ้า น้องเจด้าหายปวดฟันแล้ว อย่าลืมจัดตำมั่ว ตำบะโอ้ยอย่าบอกให้ข่อยอยากเลยคุณพี่ขาอยากแห้งตอนนี้ เจด้าหายเร็วๆนะโอเคค่ะโอเคนี่ ข้างนี้ไปแล้ว มาลืนนะคะไปต่อข้างนี้อีกนะคะไปต่อข้างนี้อีกนะคะ เรียนที่ไหนคะเรียนที่สันติราชวิทยาลัยค่ะที่กรุงเทพมหานครค่ะแต่เป็นคนอุบลค่ะมาเรียนอยู่กรุงเทพนะคะเนาะ สู้ๆนะคะหายไวๆนะพี่จ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุทุกคนที่มาเป็นห่วงเป็นใยข่อยนะคะข่อยแบบ ข่อยสิตายแล้ว อยากหัวเจ้าของเองน้ำเด้อพี่น้องค่ะเป็นคือที่บ้านี่ อ๋อใส่หัวก่อน นั่นแหละค่ะฝันดีเนาะคุณน้องคนนี้สิไปฝันดีค่ะจ้าฝันดีแล้วค่ะคุณโลกค่ะ แต่เลือดไหลตลอดเลยนะข้างในเนี่ย
คนที่สั่งทำรถอ่ะคือผู้กองชาตรี เล่นเอาเฮียหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยแล้วครับ ไรเรื่องผับนี่ก็เหมือนกัน เจ้าของผับเขาก็บอกเลย ว่าคนที่มารีดไถเงินไม่ใช่หมวดนะ แต่เป็นไอ้คนสนิทที่คอยเดินตามเลียผู้กอง
ดี แค่เนี้ยเราก็มีพยาน
พี่เจด้าอยู่จังหวัดอะไร ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ แต่เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ทราบ
เจ็บคอเหรอเจ็บคอเจด้าถอนฟัน คุดมาเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ถอนฟันตรงนี้เลยค่ะ
มีแน่
ไม่รู้ว่าใส่ติดเครื่องมือวันไหนนะคะ ใส่เราตลก <laughs> คือยี่บ่าแมันบอคือพี่บ่าแมันบอ ปากเบี้ยวได้นี่คือพี่บ่าแมันบอค่ะคือพี่บ่าแมันบอค่ะ
ขอให้เธอโชคดีนะเอริจัง เอาชนะพวกผู้ร้ายให้ได้
แอร์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าจะเอาชนะท่านหลุยได้ไหม
怖がる必要はない。あなたの心は綺麗だから、善は必ず悪に勝つ。
พี่ใส่หัวโดนหัวแล้ว <laughs> ตลก
ท่านโซเซนอวยพรให้เรา
จริงๆมันต้องใส่คอค่ะ
ส่วนเรื่องผู้กองชาตรีเนี่ยเรามีหลักฐานมัดอย่างแน่นหนาแน่นอน รอแค่คำสั่งจากทางกรม ก็คงจะอีกไม่นานนี่แหละนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่ช่วยหาหลักฐานจนผมพ้นผิด
อ๋อ เจ็บ ต้องเอาแล้วนะคะ เจ็บแห้ง
อึดอัดเหมือนเป็นท้องผูกแบบเรื้อรังเลยครับ โอ้โหจ้า
เห็นพี่เจด้าไลฟ์สดเหรอ รีบ กดมาดูเลย ที่จริงจะนอนแล้ว
อีกไม่นานหรอก
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แต่แอร์ขอจัดการเรื่องสำคัญส่วนตัวก่อน
ชอบติดตามดูน้องตลอดหายไวๆนะคะ ขอบคุณคุณพี่หลายๆนะคะ โอ๊ยบิดปากก่อน ขอบคุณคุณพี่หลายๆนะคะ ที่มักในตัวเจด้านะคะขอบคุณอีหลีนะคะ เจด้ากับเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะเป็นเด็กน้อยอีสานค่ะ แต่ว่ามาเรียนกรุงเทพนะคะ แล้วก็ยังกินนำเสนอในรูปแบบของการกินนะคะ กินหันกินนี่เนาะ แต่งหน้านะคะ แต่ว่าพี่เจด้าช่วงนี้เจด้าก็ต้องรับงานแต่งหน้าแบบหนักๆนะคะ ก็ต้อง เฮ็ดงานหาเงินคือกันนะคะ พี่น้องขาเนาะ ก็ ต้องซอยพ่อซอยแม่หางานหาเงินนะคะ ก็หลายอย่างนะคะหลายเวียกหลายอย่างแล้วก็ไหนสิเครียดในเรื่องของการเข้ามหาลัยอีกนะคะการเข้ามหาลัยเนี่ยเป็นเรื่องที่เครียดที่สุดของเด็กน้อยที่เรียนในกรุงเทพนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะถ้าน้องๆได้มาสัมผัสแล้วน้องๆก็สิรู้เองว่ามันเครียดปานใดนะคะ สวัสดีพี่ชื่ออะไรคะเพิ่งมาดูคลิปแรกพี่ชื่อเจด้าค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะที่เข้ามาดูพี่เจด้าไม่ว่าจะคลิปไหนๆพี่เจด้าก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ ยินดีหลายๆเด้อชื่อเจด้าเด้อค่ะพี่เจด้าเป็นคน อุบลราชธานีนะคะ เจด้าเป็นหยัง ไปถอนแขวมาค่ะ <laughs> ไปถอนฟันมาค่ะ สิเฮ็ดแขวเด้อที่นี่หายเร็วๆนะจ๊ะ จะได้กลับมากินของแซ่บๆ อยากกินของแซ่บๆนี่ เลือดไหลตลอดเลยนะคะตอนนี้ มีเจด้ามาเที่ยวขอนแก่นจังอยากให้พี่เจด้ามาเที่ยวขอนแก่น วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้พี่เจด้ามีแผนว่าจะไปขอนแก่นอยู่นะคะมีแผนว่าจะไปขอนแก่นแต่ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนไม่รู้ว่าอำเภอไหนนะคะเดี๋ยวพี่เจด้าจะบอกอีกทีนะคะแต่เสาร์อาทิตย์นี้พี่เจด้าจะไปขอนแก่นนะลูกนะ น่าจะได้ เรียวสวยๆอดทนหน่อย ย่านอยู่เด้อ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ฉันยังมีตัวช่วย ที่จะทำให้ฉันเนี่ย ได้มากกว่าเหล็กไหลของฉันคืนด้วยซ้ำ
เจ็บคอนะด้วยพี่น้องค่ะ
ฉันพร้อมละ
โอเคเนาะเจ๊ตรงไม้แล้วนะคะเจ็บแห้งเจ็บแห้งว่าหลายบ่ได้นะคะแต่อยากว่าเว้าให้ฟังนะคะแต่ว่าเว้าหลายบ่ได้แห้งตอนนี้
เอาเหล็กไหลจาก
เจ็บแขวไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มักในตัวเจด้าถ้าผู้ใดอยากได้เฟซเจด้านะคะเฟซเจด้าเจด้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะอยู่ใต้วิดีโอนะคะขึ้นชื่อหัวคลิปเลยนะคะไปอันนี้สามารถแอดสามารถอิหยังคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วเด้อเจด้าเจ็บแขวแห้งบ๊ายบายพี่น้องค่ะมื้อหน้ามื้อในสิมาอันนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ